ผมก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทีนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ RezerKung อีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับผมผมจะมาทำการ สอนตั้งค่า OBS Studio นะครับในฉบับ สองพันยี่สิบห้า เนาะก็ยาวไปถึง สองพันยี่สิบหก เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับทีนี้ด้วยนะ ก็อย่างอื่นเลยนะครับผมช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ไม่ได้ช่วงนี้ดิเป็นปีเลยนะ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยโอ้ คือแบบผมแบบหมดไฟไงทุกคนอะเดี๋ยวก็จะเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมให้เราไปที่เอ่อ Google หรือ Chrome ก็ได้นะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ไปโหลด OBS Studio นะครับผมนะในช่องค้นหาเนาะก็พิมพ์ไปเหมือนเดิมนะครับผม OBS Studio นะนี่ครับพิมพ์ไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยเนาะสำหรับใครที่เอ่อพิมพ์ไม่เป็นเลยครับหรือขี้เกียจหาเนาะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเลยนะด้านล่างคลิปอะเนี่ยครับผมพอทุกคนพิมพ์มาเนี่ยก็จะมีเอ่อลิงก์อันแรกเลยนะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีเอ่อหน้าดาวน์โหลดนะ สามารถใช้ได้กับเอ่อ Windows Mac โอ เอส และ Linux นะ ก็เลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนนะครับผม ก็ส่วนตัวผมก็เลือก Windows นะ กดลงไปนะ ก็ทำการโหลดนะผมก็กดโหลดอะไรไปได้เลยนะทุกคน แต่ผมโหลดแล้วนะ ก็จะอ่าไม่โหลดให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูในตัวโปรแกรมเลยนะนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยเนาะ ก็สามารถกดขยายได้นะ ให้มันเต็มจอเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับผมคือเอ่อมันก็จะมีพวกอ่าต่างๆ ตรงเอ่อพวก control ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นอ่าแผงควบคุมต่างๆนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าสกรีนนะครับผม สามารถดูอะไรได้ต่างๆเลยนะ สกรีนนะครับผมก็จะสามารถทำอะไรได้ต่างๆเนาะ กดบวกก็จะมีเอ่อพวกหน้าจอต่างๆเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องสนใจนะสำหรับใครที่เอ่อไม่ได้ใช้บ่อยนะ กดลงไปได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นซอสนะครับ ก็จะเป็นอ่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าจอหน้าจอหรือหน้าต่างปะผมก็ไม่แน่ใจอ๋อนี่ไง เป็นอ่าเป็นจอมอนิเตอร์เนาะเอ่อผมมีหนึ่งจอไง ก็เชื่อมแค่หนึ่งจอให้มันอัดแค่หนึ่งจอพอนะ ตรงนี้เป็น Desktop Audio ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าไงวะ ตัวเสียงเสียงในคลิปอะเสียงในคลิปที่มันไม่ใช่ไมค์นะทุกคน ก็จะมีตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีแบบค่าเสียงอะไรต่างๆได้เนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีพวกเลือกฟิลเตอร์นะครับผมก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะ กดบวกไปแล้วก็เลือกฟิลเตอร์นู่นนี่นั่นไปนะ gate noise เพิ่ม plugin อะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับผม ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ เป็นอ่าเสียงไมค์ที่เราพูดนะฮะกด property ไปแล้วก็จะมีคำว่า device นะครับ ก็จะมีไมโครโฟนที่เราเลือกใช้ ผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้เนาะ ก็ อ่าตั้งค่าไปได้นะครับผมตามไมค์ของเพื่อนๆเนาะ ก็มีค่าปรับเสียงเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับผมเป็นเอ่อ ตรงไหนวะ ตรง setting อ่ะเนี่ยตรง setting อ่ะทุกคนกดเข้าไป ซึ่งตอนนี้นะครับเอ่อ OBS Studio เนี่ยก็ทำการเพิ่มภาษาไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอ่าดูไหนนะนี่ทุกคนภาษาไทย ซึ่งอ่าผมจะขอยังไม่ใช้นะ เพราะว่ายังไม่รู้เอ่อวิธีการ setting ของภาษาไทยเนาะก็จะใช้ภาษาอังกฤษไปเหมือนเดิมนั่นเองนะ ตรงนี้เอ่อไม่ต้องสนใจนะ ไม่มีผลเลยมาก แล้วก็ เฮ้ยเผลอไปปรับไม่มีอะไรทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ก็มันไปปรับก็ได้นะเพราะตรงเนี้ยมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็มาตรงส่วนที่สองนะครับผม ก็จะเป็นเอ่อพวกธีมอะไรต่างๆนี่แหละทุกคน นี่ ก็ถ้าเราปรับไปมันก็จะเป็นสีสีโทนต่างๆนะ นี่ ก็จะสามารถปรับได้อัตโนมัติเลยนะครับผม แต่ผมจะเลือกเป็นเอ่อ default แล้วกัน อ่ะ มันจะได้ดูง่ายๆหน่อยนะทุกคน นะครับ ก็ตรง stream นะครับสำหรับใครที่จะ stream ลงแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถ custom ได้นะครับ นี่มี stream key มีอะไรต่างๆ เรียบร้อย แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ stream ก็จะไม่ตั้งค่านะฮะ ส่วน output นะผมกดไปตรง output นะ แล้วก็มี output mode โอเค ผมจะสอนปรับส่วน Sample ก่อนเลยนะครับ ส่วน Sample Video Bitrate เนี่ย สามารถตั้งค่า bitrate ได้ตามอัตโนมัติเลยนะทุกคน อ่า ส่วนตัวก็จะตั้งเป็น เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า แล้วกัน ก็เป็นค่ามาตรฐานเนาะ จะได้วิดีโอจะได้ดูชัดทุกคน เอ่อ ใครที่ปรับต่ำไปนะ ก็วิดีโอจะดูไม่ค่อยมีคุณภาพ ส่วนใครที่ปรับสูงไปมีคุณภาพดีก็จริง แต่มันจะกินทรัพยากรเครื่องเยอะนะ อ่า ทุกคนมาดูส่วนต่อไปนะครับ Audio Bitrate นะ ก็ตั้งเป็น สองห้าหก นะ แนะนำนะ สองห้าหก Video Encode นะ ผมจะตั้งเป็น อ่า การ์ดจอนะ ก็คือ เอช สองหกสี่ นะ ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ย ก็จะคือ เอ่อ ซี พี ยู นะ ซี พี ยู ประมวลผลวิดีโอนะ เออ อ่ะ ผมก็ต้องเป็นการ์ดจอ เพราะว่าการ์ดจอแรงกว่านะ Encode Persist อะไรนี่ไหนทุกคน ก็จะเป็น อ่า พวกคุณภาพวิดีโอนะ ก็ต้องเป็น อ่า balance นะทุกคน ผมตั้งเป็น balance ไป วิดีโอตรงนี้นะครับ เลือก เอ ซี ซี อันนี้เป็นที่เก็บไฟล์วิดีโอของผมนะ ก็ Record Audio เอ้ย อะไรนะ Record Quality อ่า Record Quality ผมก็เลือกเป็น High นะ แนะนำเลือกเป็น High ดีสุด แล้วก็ อ่า Format นะครับผม อ่า สกุลวิดีโอผมเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แนะนำนะแนะนำ เอ็ม พี โฟร์ Encoder ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ ก็เอ่อ Audio Encode ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับผมแค่นี้แหละ ส่วน Audio Track นะให้ปรับเป็นสองนะ แนะนำปรับเป็นสองนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งเสียงไมค์และเสียงในเกมนะสำหรับใครที่จะอัดคลิปแล้วด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะ เออ นี่ตั้งเป็นสองเลยนะ แล้วก็ส่วนของ Audio นะครับผม Audio ก็จะเป็นเอ่อพวกเสียงต่างๆนี่แหละนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะลืมบอกไป เอ่อ เท่าไหร่วะ Output นะครับผม Output Mode อันนี้เราเป็น Simple ใช่ไหมผมสอนส่วน Simple ไปแล้ว ก็จะเป็นอ่าส่วนของ Advanced นะก็จะเอ่อมีค่าต่างๆเพิ่มขึ้นมาละเอียดเยอะขึ้นนะครับ อ่า Stream อันนี้เป็นของ Stream นะครับ Stream วิดีโอ ก็ปรับเป็นอ่าค่าจอของเรานะตรงนี้ อ่า นี่ค่าจอของเรา อันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะครับสำหรับใครที่อยาก stream เนาะ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น ซี บี อาร์ เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ bitrate ของท่านผู้ชมนะ ตัวผมจะตั้งเป็น ห้าพัน แล้วกันอ่ะ อืม เท่าไหร่วะ สี่พัน อ่ะ stream มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน อ่ะ ตั้งเป็น สี่พัน ก็ได้นะ ส่วนเอ่ออัตรา keyframe เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน อัตราความหน่วงของ stream อ่ะ ความ delay stream อ่ะ ปรับเป็นสองวิก็ได้นะ แล้วก็ ซี พี ยู usage นะครับผม ใครใช้เอ่อ ซี พี ยู เนี่ย ก็ถ้าถ้าแรงก็แนะนำเป็น very fast นะครับผม แต่ถ้าใครแบบอ่าคอมกากนะ ก็เป็น ultra fast ก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเลือกเป็นอ่า very fast ก็ได้ทุกคน ผมไม่ได้ stream เยอะ โปรไฟล์เป็น main อ่า ตรงนี้ไม่ต้องปรับนะผมเป็นโทนของภาพ โอเคนะ เรามาดูที่ recording นะ ก็จะเป็นอ่าปรับเป็น standard นะทุกคน โอเคไหม ใครที่ปรับเป็น custom อย่างเงี้ย อืม แล้วก็ปรับเป็น standard มันจะได้ดูง่ายๆนะทุกคน อ่า ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บวิดีโอเหมือนเดิมนะครับผม format อะไรเหมือนเดิมนะ encoder ก็ เจ็ดพันห้าร้อย โอเค อันนี้ preset ปรับเป็น quality หรือ balance ก็ได้นะทุกคน ผมเป็น balance ดีกว่า โปรไฟล์ก็เป็น main หรือ high ก็ได้นะครับผม ไม่มีปัญหาเยอะเนาะ โอเคนะผม audio นะ ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับผม โอเค มาดูในส่วนของตรงนี้กันนะ Sample Rate เนี่ย ก็คือปรับเป็น สี่สิบแปด นะครับผม ผมแนะนำเป็น สี่สิบแปด นะ ใช้เนี่ยเป็นสตูดิโอนะ มันจะได้ออกทั้งสองนะ อ๋อ ทุกคนน่าจะเป็นเอ่อ พวกอะไรวะ เสียงที่มันออกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมเลือกเป็นสตูดิโอก่อนแล้วกันนะ Desktop Audio นะ ก็จะเป็นเอ่อเสียงในเกม เสียงในคอมเนี่ย ก็ปรับเป็น Default ไปได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะอันที่สามนะ เป็นเสียงของไมค์ว่าจะใช้ไมค์ตัวไหนนะ เอ่อเพื่อนๆก็เลือกได้นะว่าใช้ไมค์ตัวไหน โอเคนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะผม โอเค ไม่ต้องปรับอะไรนะตรงนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของวิดีโอนะ วิดีโออันแรกเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพวก resolution ของจอเรานะว่าจะเอาเท่าไหร่นะ อันนี้คือค่าดั้งเดิมของตัวเรานะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็นสเกลหรือภาพที่มัน ฉายออกมานะ ว่าจะให้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ สมมติว่าผมตั้งค่าจอไว้ประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้คือค่าเริ่มต้นของจอนะเป็น Full เอช ดี แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยผมรู้ว่าผมจะเป็นจอประมาณ เอช ดี ใช่ไหมจะลดคุณภาพลง ก็ปรับไป เอช ดี ก็ได้นะครับผม อ่ะ แล้วก็จะแสดงภาพเป็น เอช ดี ให้เราแล้วนะ แต่ส่วนตัวผมก็ปรับเป็นค่าดั้งเดิมนั่นแหละของจอเราไม่ได้ชัดๆนะ โอเคทุกคนส่วนอ่า frame rate วิดีโอนะ ให้ปรับเป็น Common เอฟ พี เอส Value นะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ปรับเอ่อ frame rate วิดีโอเป็น หกสิบ นะ แนะนำ หกสิบ นะทุกคน แต่ถ้าใครนี่ไม่ได้เล่นเกมอัดคลิปเกมก็ตั้งเป็น สามสิบ ก็ได้นะ ไม่กินทรัพยากรเครื่องเยอะด้วย อ่าสำหรับผมก็ หกสิบ นั่นแหละทุกคน แล้วก็มาดูในส่วนของ Hotkey นะ นี่ตรงนี้สำคัญนะทุกคน Start Stream เนี่ยคือการ เริ่มอัด stream นะทุกคน ก็คือตั้งตั้งคีย์ของเราเลยว่าจะเป็นคีย์ละตัวไหนในการอัด อัด stream นะครับผม นี่หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย Start Stream Start Record อะไรก็ได้นะ ปรับตรงนี้ก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น Start Record เนาะไว้อัดคลิปนะ ก็ปรับเป็น ตัวคีย์แรกของเราก็ตามใจเลยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเอ่ออะไรหยุดวิดีโอหรือ เอ่อลบและหยุดวิดีโอเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันก็ปรับเป็นคีย์แล้วของเพื่อนๆได้นะครับผม โอเคส่วนสองอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะ ผมก็เสร็จสิ้นไปกด Apply ตรงนี้นะ กด Apply แล้วก็กดโอเคไปเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับผมในการ อัด stream ไม่ใช่อัด stream ดิอัดคลิปใน OBS นะครับผม และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ